สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XOLUM นะครับ โดยคลิปนี้เป็นเนื้อหาส่วนเสริมและข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นที่2 part ที่2 EP ที่ 20 กันนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ ผมจะหยิบยกเนื้อหาตรงไหนที่น่าสนใจ ตรงไหนที่มีอยู่ในนิยาย แต่ในอนิเมะไม่มี แต่หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับยังไม่ดูตอนที่ 20 ไปดูมาก่อนเลยครับ เพื่อที่คุณนั้นจะได้ไม่ตกหล่นอะไรไปจากคลิปนี้เลย และถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเข้าเนื้อหาดีกว่าครับผม มาเริ่มกันที่เมืองแห่งดันเจียนลาปาน เมืองแห่งนี้มันถูกขังอยู่ในกรงขนาดยักษ์ โดยกรงที่ว่ามานี้มีสีขาวขนาดมหึมา และอยู่ใจกลางทะเลทรายที่กว้างใหญ่ ซึ่งกรงนี้ก็คือกระดูกของเบฮิมอธ ลาปานเป็นเมืองที่ถูกสร้างขึ้น ภายในกระดูกซี่โครงขนาดใหญ่ที่สามารถปกคลุมได้ทั้งเมือง โดยแต่ก่อนหน้านั้นที่นี่เคยเป็นแค่โอเอซิสขนาดเล็ก แต่ก็เปลี่ยนโฉมไปเพราะซากศพของเบฮิมอธ จากนั้นก็มีดันเจียนมากมายปรากฏขึ้นมาจนน่าตกใจ กลายเป็นดินแดนที่ทำให้นักผจญภัยมากมายหลงใหล และต้องการมาแสวงโชคที่เมืองแห่งนี้ ซึ่งเมืองแห่งดันเจียนลาปาน ก็เป็นเมืองใหญ่ลำดับต้นๆของทวีปเบกาลิตเลยทีเดียว สำหรับที่มาของซากเบฮิมอธที่เป็นจุดเด่นของเมืองลาปาน โดยเล่ามาว่า สมัยก่อนตอนที่มหาวีรบุรุษเทพอุดรคาวมันรุ่นที่2มาเยือนที่นี่ ก็ได้ร่วมมือกับพวกพ้อง ช่วยกำจัดเบฮิมอธขนาดใหญ่ ที่กำลังก่อความวุ่นวายอยู่ในทะเลทรายแห่งนี้ และเนื้อของมันนั้นก็ถูกกิน ส่วนที่เหลือก็เน่าเปื่อย แต่กระดูกกลับหลงเหลืออยู่ และอยู่ที่แห่งนี้โดยไม่ผุพัง สำหรับกิลด์นักผจญภัย ที่นี่เป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างมาจากการสกัดหินขนาดมหึมา และทำขึ้นมาด้วยเวทมนต์ ตรงทางเข้านะครับ จะมีภาพนูนที่ปราณีสลักเอาไว้ แต่ในอนิเมะนั้นไม่มีนะครับ สำหรับเปาโล เขานั้นตั้งปณิธานไว้ว่าจะไม่แตะต้องผู้หญิงอีก จนกว่าจะช่วยเซนิตได้ แต่ความตั้งใจนี้ก็ต้องพังทลายลงไป เพราะเขานั้นได้หลับนอนกับลิเลีย แต่ถึงแบบนั้นก็มีเหตุผลอยู่ครับ นั่นก็เพราะพวกเปาโลเจอกับซักคิวปัส ซึ่งลิเลียก็ต้องช่วยเปาโล เพราะสถานการณ์ในตอนนั้น นักเวทในปาร์ตี้เห็นหน้าเปาโลดูน่ากลัวมาก จนทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว สำหรับหนังสือที่เป็นตัวช่วยสำคัญในตอนนี้ มันคือบันทึกการสำรวจดันเจียนวาร์ป โดยมันมีรูปแบบวงเวทวาร์ปซึ่งถือเป็นของต้องห้ามบันทึกอยู่แบบละเอียด และบันทึกเรื่องราวที่ถูกปิดบังในหนังสือเล่มอื่นๆ หนังสือเล่มนี้นั้นรอดพ้นจากการเซ็นเซอร์ของมหาวิทยาลัยมาได้ เพราะโชคดี หรือไม่ก็เป็นเพราะนี่คือบันทึกการผจญภัย ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าหนังสือเล่มนี้อาจเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา และ dungeon warp ก็เป็น dungeon ที่ไม่เคยมีใครพิชิตมาได้ทำให้คิดได้ว่าคงเป็นการบันทึกการผจญภัยสมมุติ ที่ใช้ dungeon warp เป็นหัวข้อ เล่ามาแบบนี้ทำไมลูเดียสถึงยังเอาหนังสือเล่มนี้มา ก็เพราะรูปแบบของวงเวทวาร์ปที่เขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้ คล้ายกับของที่มีอยู่จริง ซึ่งตัวของลูเดียสก็ตรวจสอบเกี่ยวกับวงเวทวาร์ปมาแล้ว จึงรู้ว่าหนังสือเล่มนี้นั้น เขียนอย่างถูกต้องและละเอียดมาก ซึ่งเป็นผลจากการเอาไปเปรียบเทียบกับเอกสารอื่นๆ ทีนี้นะครับ มาพูดถึงเรื่องใน dungeon กันครับ พวกเปาโลนั้นเคยไปถึงแค่ชั้น 3 เท่านั้นทำให้รู้จัก monster ใน dungeon warp แค่ 5 ชนิด ซึ่ง monster ในตอนที่ 20 นะครับโผล่ออกมาแค่ 3 ตัว เราจะเจาะลึก 3 ตัวนี้ก่อน ตัวแรกคือทารันทูล่าเดดลอร์ดเป็นแมงมุมพิษขนาดยักษ์และพ่นใยได้ แต่พิษของมันสามารถรักษาได้ด้วยเวทมนต์ถอนพิษขั้นต้นทำให้ทารันทูล่าเดดลอร์ดมีความอันตรายในระดับ B ตัวที่ 2 คือ Iron Crawler เป็น monster ที่เหมือนรถหุ้มเกราะ มีความแข็งและน้ำหนักที่มากพอสมควร จัดอยู่ในระดับ B ตัวที่ 3 คือมัสเกลเป็น monster มนุษย์หุ้มโคลน แกนกลางของร่างมีกระโหลกมนุษย์ฝังอยู่ และยังเป็นจุดอ่อนอีกด้วย มองผิวเผินเหมือน monster งี่เง่า แต่กลับมีสติปัญญาที่สูง และใช้เวทมนต์ยิงโคลนออกไปได้ทำให้มันมีความอันตรายอยู่ในระดับ A ส่วนอีก 2 ตัวที่เหลือนะครับคือ Armor Warrior และ It Devil ซึ่งจะพูดถึงในคลิปหน้านะครับสำหรับตำแหน่งในปาร์ตี้ก็จัดตำแหน่งตามนี้นะครับ เอลินาลิเซ่ลิเซ่เป็นตัวแท้งครับ เปาโลเป็น sub attacker ลูเดียสเป็นทั้ง attacker และ healer ทันแฮนเป็นได้ทั้ง sub tank และ sub attacker ส่วนกีดนั้นงานจะไม่ใช่การต่อสู้ แต่ทำเรื่องปลีกย่อยอื่นๆ ทั้งตรวจสอบแผนที่กำหนดทิศทางการเดิน ดูแลเสบียงอาหาร แยกแยะและเก็บวัตถุดิบ หรือแม้แต่การสั่งให้ถอยออกจาก dungeon สำหรับเทาแฮนนะครับ เขาเป็นจอมเวทที่ใช้เวทมนต์ดีได้ถึงขั้นกลาง และเป็นคนที่ทำได้สารพัดประโยชน์ ดังนั้นจึงอยู่ในสถานะต่อสู้ที่ไหนก็ได้ และแม้รูปลักษณ์ภายนอกจะดูอุ้ยอ้าย แต่กลับคล่องแคล่วผิดกับขนาดตัว สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าลูเดียสหาล็อกซี่เจอได้อย่างไร สิ่งที่ช่วยให้หาเจอคือกลิ่นครับ ลูเดียสได้กลิ่นของล็อกซี่ และมั่นใจว่าใช่แน่ๆก็เลยพุ่งตรงเข้าไปทันที ส่วนว่ากลิ่นล็อกซี่มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ส่วนหนึ่งก็เพราะ skill พระเอกแหละครับ และมันเป็นการ์ตูน แต่อีกส่วนหนึ่งคือล็อกซี่นั้นติดอยู่ใน dungeon มา1 เดือนแล้วน้ำก็แทบไม่ได้อาบเลยแหละครับ ก็อาจทำให้มีกลิ่นที่แรงเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับผม และนี่คือทั้งหมดของในคลิปนี้นะครับ ของเนื้อหาส่วนเสริม และข้อมูลเพิ่มเติม ที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นที่ 2 part ที่ 2 EP ที่ 20 กันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับเป็นแฟนคลับคลิปนี้ และเป็นแฟนคลับซีรีส์นี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเรา สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ